วันนี้ผมพามาดูนะครับในส่วนของงานติดบัวพื้นนะครับ แล้วก็ซับวงกบนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ชื่อเพลีสนะครับบ้านนาใหญ่อำเภอสูงเนิน สามารถเข้าดูผลงานของผมได้ทุกขั้นตอนงานครับ ตอนนี้เนี่ยงานปูกระเบื้องเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะ 100%แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะติดบัวพื้นครับหน้าตาบัวพื้นจะเป็นแบบนี้ ตัวขอบเนี่ยจะมีหลายรูปแบบหลายลายนะครับ อันนี้ก็เลือกดูกันได้นะครับ พอเราติดออกมานี่ผมจะให้ดูนะบัวพื้น นี่ครับบัวพื้นนี่ครับแต่ว่าเขาเนี่ยเราจะมีการติดเสริมนี่ขึ้นไป เป็นซับวงกบเลยกินขอบอย่างนี้นะครับ เพื่อเพิ่ม ความสวยงามนะแต่ว่าตรงนี้สียังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องไล่เก็บสีหลายรอบหน่อยครับมันขึ้นกับเบอร์สีนะครับเบอร์สีบางเบอร์เนี่ยมันทาขึ้นยากงานบัวพื้นนะครับ หรือว่าตัวซับวงกบเนี่ย อย่างที่ผมบอกให้ดูผลงานนะครับ ทุกขั้นตอนงานแล้วก็ไปคุยกันตั้งแต่แรกให้จบนะครับ ว่ามีให้อะไรยังไงนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังเนาะอย่างของผมเนี่ยก็มีให้ครับเก็บความเรียบร้อยตรงนี้เราไม่ต้องมาชักร่องนะครับ คือ วัสดุครับซีเมนต์กับพวกวงกบอย่างเงี้ยเป็น UPVC หรือว่าเป็นไม้มันไม่ต่อกันอยู่แล้วครับ มันจะมีเหมือนเป็นรอยร้าวครับระหว่างกันก็ใช้พวกงานบัวพื้นนะครับเอาขึ้นเป็นซับวงกบบังตาไปเลยนะครับ แล้วก็ทาสีนะครับก็ช่วยได้ครับ อันนี้เราก็ใส่ให้นะครับทั้งหมดนะครับสำหรับงานบัวพื้นนะครับ แล้วก็ซับวงกบเนี่ยก็คือใช้วัสดุเดียวกัน ตัววัสดุเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ตัวไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับก็สามารถทำสีได้นะครับ มีหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่ใช้แต่ตัวต้นกำเนิดวัสดุเลยก็คือนั่นแหละไฟเบอร์ซีเมนต์เนาะแต่ตัวนี้เราเรียกเป็นบัวพื้นนะครับ อีกชื่อหนึ่งที่เราจะอาจจะรู้จักก็อย่างเช่นพวกไม้ฝานะครับ หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของพวกไม้เชิงชายนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกงาน ไม้ระแนงนะครับ ส่วนการติดตั้งก็จะเป็นการใช้ตะปูนะครับ ก็คือเป็นปืนลมนะครับ ยิงอัดเข้าไปนะหรือว่าจะใช้ค้อนตอกก็ได้ครับอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กาวตะปูนะครับเข้าไป คือของผมจะกันไว้2ชั้นครับ ใส่กาวตะปูด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของพวกงานตะปูเนี่ยตีอัดเข้าไปด้วยครับ มันจะเป็นมากับปืนลมนะครับ หลังจากนั้นก็จะเก็บขอบนะครับด้วยอะคริลิกนะครับอะคริลิกก็สามารถทำสีได้เช่นกันนะครับ รายละเอียดงานพวกงานซับวงกบก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ